จากตำนานมหาเวสันดรจะเห็นได้ว่าชูชกแม้จะรูปชั่วตัวดำแก่ชราหน้าเกลียดแต่มีข้อดีตรงที่ขออะไรจากใครเขาก็ได้หมดขอแม้กระทั่งลูกในอกเขาก็ให้งานไม่ต้องออกแรงทําไม่ต้องออกความคิดอาศัยเพียงแค่ปากกับมือที่ยื่นปร,รับก็ได้ดังใจหวังแถมยังได้ดีมีภรรยาสวยช่างปนิบัติเอาใจเป็นที่น่าอิจฉาแกหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ซึ่งด้วยคุณสมบัติที่ดีของเท่าชูชกเหล่านี้ จึงเกิดเป็นที่มาที่ทําให้พระเกจิอาจารย์ในอดีตนําไปสร้างเป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างความศรัทธาให้กับผู้คนมากมายในปัจจุบันเครื่องรางของขลังเท่าชูชกมีความยอดเยี่ยมทางด้านโชคลาภและเมตตามหานิยมสูงค้าขายร่ํารวยกลายเป็นวัตถุมงคลที่มีเสียงร่ําลือกันในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์สร้างความขลังให้กับผู้ที่นําไปบูชาอย่างมากมายทั้งนี้รูปแบบของเครื่องรางชูชกจะมีลักษณะเกล้าผมมวยแบบพราหมณ มีหนวดคราวหลังค่อมไม่สวมเสือ้อถือไม้เท้าและสะพายย่ามเคล็ดลับการใช้ชูชกว่ากันว่าหากอยากได้อะไรให้กลั้นใจแล้วภาวนาว่าเอาสิ่งที่เราต้องการให้กูชูชกขอนะขอนะแล้วสิ่งที่อยากได้จะเข้ามาหาเราเองอย่างไรก็ตามตามความเป็นจริงสิ่งที่ขออาจไม่ได้มาง่ายได้หากแต่ต้องรู้จักตั้งใจทำมาหากิน รู้จักเอาเยี่ยงอย่างในเรื่องความประหยัดอดออม